หลังโล่เลยครับหลังโล่เลยครับ ไม่รู้ครับยิงจากไหนกดหมอบครับ ครับลองดูครับมีใครวิ่งมาล่อเราต่อ ไม่มีครับ เอาละครับเราโดน sniper ครับตอนนี้ เปลี่ยนแม็กด่วนเลยครับอันตรายครับกระสุนน้อย เอาละครับป้องแป้งป้องแป้งที่เรานี่แหละครับ ไม่ดีครับ sniper งั้นผมขอออกก่อนแล้วกัน โอเคครับนี่แค่หน้าไม้นะครับ